คนละครึ่งเฟสสามคนละ สามพัน บาท ครับก็กลับมาพบกับ Channel Freedom Life ของเราเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข้อมูลเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งนะครับมาอัปเดตกับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับหรือว่าครม.เนี่ยเขามีมติเห็นชอบนะครับในหลักการมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากคำสั่งเพื่อระงับและยับยั้งการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับอาทิเช่นมาตรการโครงการคนละครึ่งเฟสสามนะครับซึ่งจะได้คนละ สามพัน บาทนะครับจำนวนเนี่ยสามสิบเอ็ดล้านคนนะครับคิดเป็นวงเงินงบประมาณเนี่ย เก้าหมื่นสามพัน ล้านบาทนะครับระยะเวลาที่เขาจะดำเนินการนะครับก็คือตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะฮะก็ใครที่ได้คนละครึ่งเฟสหนึ่งเฟสสองมาเรียบร้อยแล้วนะครับคนละครึ่งเฟสสามเนี่ยท่านก็เตรียมรับสิทธิ์ได้เลยนะครับพร้อมกันนี้นะครับเขายังได้อนุมัติโครงการเราชนะนะครับจำนวนกลุ่มเป้าหมายเนี่ย สามสิบสองจุดเก้า ล้านคนนะครับเขาจะเพิ่มให้อีกสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับเป็นระยะเวลาสองสัปดาห์นะครับก็คือจะได้ สองพัน บาทด้วยกันนั่นเองนะครับกรอบวงเงินเนี่ย หกจุดเจ็ด หมื่นล้านบาทนะครับโดยเขาจะให้ใช้จ่ายเนี่ยสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็มีหลายๆคนนะครับถามกันเข้ามานะครับว่าโครงการเราชนะเนี่ยจะได้เงินเท่าเดิมไหมอะไรยังไงนะครับก็วันนี้นะครับก็ชัดเจนแล้วเนาะก็จะได้สัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับรวมเป็นสองสัปดาห์นะครับก็จะได้แค่คนละ สองพัน บาทเท่านั้นนะครับรวมไปถึงโครงการมสามสามเรารักกันนะครับกลุ่มนี้นะครับจะมีเป้าหมายอยู่ที่ เก้าจุดสองเจ็ด ล้านคนนะครับโดยเขาจะเพิ่มวงเงินช่วยเหลือเนี่ยผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามอีกสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาทเป็นระยะเวลาสองสัปดาห์เช่นเดียวกันนะครับวงเงินรวมเนี่ย หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับโดยเขาจะให้ใช้จ่ายสิ้นสุดเนี่ยในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับครับก็ใครที่มีประกันสังคมเนาะก็จะได้เพิ่มอีก สองพัน บาทนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีเนาะสำหรับภาวะเช่นนี้นะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับเขายังอนุมัติวงเงินให้กับโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับระยะที่สามประชาชนเนี่ย สิบสามจุดห้า ล้านคนนะครับให้เงินค่าครองชีพแก่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มเติมนะครับเดือนละสองร้อยบาทนะครับระยะเวลาหกเดือนก็คือ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคมนะครับและเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษนะครับจำนวนเป้าหมายเนี่ย สองจุดห้า ล้านคนนะครับเพิ่มเติมเดือนละสองร้อยบาทนะครับเป็นระยะเวลาหกเดือนเช่นกันนะครับก็คือตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคมนะครับครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีจากทางรัฐบาลนะครับที่มีมาตรการออกมาช่วยเหลือเยียวยาประชาชนในช่วงนี้นะครับก็หลายๆท่านนะครับคงมีความกังวลว่าเอ๊ะจำเป็นจะต้องไปลงทะเบียนใหม่ไหม แบบนี้นะครับ ก็ไม่ต้องไปลงทะเบียนใหม่นะครับ ใครที่เคยได้รับสิทธิ์อยู่แล้วนะครับ แค่กดเข้าไปรับสิทธิ์ยืนยันเท่านั้นเองนะครับ ท่านก็จะได้รับสิทธิ์แล้วก็สามารถใช้จ่ายได้เหมือนเดิมแล้วนะครับครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ผมก็จะพยายามหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับ มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วครับ